สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครอง และสวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้วันจันทร์มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นเรามาร้องเพลงสวัสดีกันก่อนค่ะ สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจนั้นฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  เด็กผู้ชายสวัสดีครับ เด็กผู้หญิง สวัสดีค่ะ วันนี้เด็กๆเห็นไหมเอ่ย มีตัวอะไรอยู่บนหัวคุณครูด้วย คุณครูจะมาร้องเพลงและเต้น เพลงอะไรไปกับเด็กๆค่ะ เราไปลองฟังและทำท่ากันเลยนะคะ เตรียมตัว เพลงแมงมุมลายตัวนั้นนะคะ ตัวนั้นฉันเห็นมันสงสารเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหลือไปลับตา มันเลยไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว ลายตัวนั้นฉันเห็นมันสงสารเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหลือไปลับตา มันเลยไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาววาว อ่าเราเต้นเพลงแมงมุมกันไปแล้ว เด็กๆไปฝึกไปทำท่าไปฝึกร้อง เปิดเทอมเราได้เจอกัน คุณครูจะทำหัวแมงมุมให้เด็กๆทุกคน และก็พร้อมเต้นท่าประกอบ ใครจะคิดท่าไม่เหมือนคุณครูก็ได้นะคะ แล้วเรามาเต้นพร้อมๆกันวันเปิดเทอมนะคะ คุณครูจะทำหัวแมงมุมรอนะคะอ่าวันนี้เต้นเพลงแมงมุม คุณครูก็เลยจะให้เด็กๆทำเล่มนี้ค่ะ เล่มนี้นะคะ นี่เล่มที่มีรูปปลาข้างหน้านะคะ เปิดมาจะเจอหน้าแมงมุมนะคะ ให้เด็กๆลากเส้นใยแมงมุม แบบนี้แบบนี้ไปทีละชั้น แล้วก็ระบายสี ระบายใยแมงมุมให้สวยงาม ทำให้สวยนะคะ คุณครูรอดูใยแมงมุมกับแมงมุมของเด็กๆอยู่ ว่าจะสวยเหมือนตัวบนหัวของคุณครูไหม เด็กๆคนไหนรู้จักแมงมุมบ้างแล้ว ก็ต้องระบายสีให้สวยเลยนะคะ พอเล่มนี้เสร็จแล้ว เด็กๆก็มาทำเล่มต่อไปค่ะ เล่มต่อไปก็คือ กขอคอสมุดระบายสีภาพนะคะ อ่า เปิดหน้านี้เลยค่ะ เปิดหน้านี้เลยนะคะ อ่า จะเจอตัวคอคน และตัวคอระฆังค่ะ คอคนเสียงดัง คอระฆังดังมา อ่า คอคนให้ระบายสี แล้วก็ระบายสีตัวนี้นะคะ เขียนตามรอยเส้นปะทั้งสองแบบให้สวยงามนะคะ ตามรอยเส้นปะเลยนะคะ หน้านี้นะคะ เด็กๆตั้งใจทำงานนะคะ คุณครูรอชมผลงานอยู่ค่ะ บ๊ายบาย